วันนี้เราจะมาคุยกันด้วย 5 เทคนิค การบริหารเวลาสู่ความสำเร็จนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเรานะครับต้องการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เราควรจะต้องจัดตารางเวลานะครับ เราจะมีงานรายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปีใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คืองานรายวัน ถ้าเราทำเป็น daily plan นะครับ เราจะรู้เลยว่า 1 2 3 4 5เนี่ยแต่ละวันแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง แล้วเมื่อเราทำแล้วนะครับ ที่สำคัญข้อที่ 2 คือการจัดเรียงลำดับความสำคัญของการทำงาน เมื่อเรามีการจัดเรียงลำดับความสำคัญแล้วเราจะรู้ว่าอะไรควรจะทำก่อนทำหลัง เมื่อเราทำแล้วนะครับ เราจะไม่พลาด เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำสิ่งอื่น ๆ ได้ในแต่ละวันให้เพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะครับ 3 ครับ เมื่อเราแบ่งแยกระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานได้แล้วครับ เรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานจะไม่ตีกัน เมื่อไม่ตีกันแล้วเราสามารถที่จะทำงานต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยนะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่เราเอาเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานมาตีกันเนี่ยเราจะไม่สามารถทำแล้วประสบความสำเร็จได้ในแต่ละเรื่องเลยนะครับ ฉะนั้นแบ่งออกให้เป็นด้วยนะครับ 4 ครับ เราควรจะต้องจัดการงานที่ยากให้สำเร็จก่อน เมื่อเราทำงานต่างๆที่ยากแล้วเนี่ยครับ เราจะมีพลังกำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายละนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราควรจะ ข้อที่ 5 ครับ เผื่อเวลาพักผ่อนบ้าง เมื่อเรามีการพักผ่อนที่มากขึ้นนะครับ อย่างน้อยวันหนึ่งนะครับ 6-8 ชั่วโมง 6-8 ชั่วโมงทำให้เรารู้สึกว่า เราได้พักผ่อนนะครับ เราจะมีพลังชีวิต พลังใจ พลังกาย แล้วก็สมองของเราจะรู้สึกว่า ความคิดของเราเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะ ออกไปขับเคลื่อนชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ และทำให้เราเนี่ยครับทำสิ่งต่างๆนะครับในชีวิตของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้น เพราะอะไรครับ ถ้าเราสามารถได้นอนได้ก่อนเที่ยงคืนเนี่ยครับ มันจะมีโกรทฮอร์โมนหลั่งออกมาด้วย แล้วทำให้เราเนี่ยครับมีพลังชีวิตเพิ่มขึ้น และทำงานในแต่ละวันให้ประสบความสำเร็จได้อย่างมีความสุขนะครับ ด้วย 5 เทคนิคการบริหารเวลาสู่ความสำเร็จครับ